ดีค่ะมาพบกับเราคนเดิมนะคะ ชมพู่นะคะ วันนี้นะคะ ชมพู่ก็จะมารีวิว เป็น ตัวสกุชชี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ของใหม่นะคะ ซื้อมาอันเดียวร้อยแปดเก้าบาท พอดีมันแพงไปหน่อย เออเออเออตกหน้า นะคะ ก็สโลว์มาก เห็นไหมให้ดูดีๆ แต่เนื้อมันแบบเหมือนยางอ่ะ เข้าใจป่ะ น่าจะเข้าใจนะ เอาตรงนี้ก็ได้อ่ะ ลองดูตรงนี้ มันสโลว์มากนะ ดูคิดดูว่า ใช้ชีวิตแบบเชื่องช้ามาก รีออน นะคะ แล้วก็ยืดมากๆ เมื่อยเมื่อยเมื่อย ดูฟังเสียงมันดีๆนะ นะคะ ก็คลิปนี้ขอฝากถึง ซีนนะคะ แล้วก็สแตมนะคะ ฝากถึงทุกคนก็ได้นะคะ ทุกคนที่อยากดูนะคะ ก็ยืด นะคะ นี่ค่ะ มีแล้วนะ ร้อยกับร้อยแปดเก้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นะคะ ก็มีที่จริงอ่ะ ร้านที่เราไปซื้อนะคะ ก็มีตู้ปลาด้วยนะคะ ตู้ปลาที่ลื่นนะคะ จับไปแล้วก็ปุ๊บลื่นอ่ะ นั่นแหละ ต้องเขย่าก่อนนะคะ นั่นแหละ ก็ราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้ราคาร้อยแปดเก้าบาท ยังไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะคะ โอเค ก็เลยเลือกอันนี้มานะ ก็นิ่ม แล้วก็ยืด บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ